สวัสดีค่ะ ที่นี่วังอานะคะ วันจันทร์ที่ 17 มิถุนายน 2567 ค่ะ ขึ้น 11 ค่ำค่ะ ก็ระบายน้ำอีกเช่นเคยค่ะ ระบายน้ำเพื่อเอาปลาออกนะคะ ปลารอ นี่ค่ะ อวนใหม่ของเรา เป็นช่วงชั้นหางสวยงาม ตรงที่รัดนี่ มาแล้ววัน นี่ค่ะ ยิบยิบนี่คือปลาเต็มหน้าน้ำเลยนะคะ กำลังไหลออกอวนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เรามา standby ตั้งแต่ตี 5:30ตอนนี้6 โมงแล้วนะคะ อวนใหม่นะคะชั้นละ50 เซนสูงจริงเลยค่ะ ปลาอยู่หลังอวนนะคะ นี่คือปลานะคะ
เร็วๆ